จังหวัดร้อยเอ็ดจัดโครงการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จังหวัดร้อยเอ็ดโดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอจังหวัดร้อยเอ็ด จัดโครงการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อวันที่ 7 มกราคม 2569 เวลา 9:30 น.ณ ลานไทร สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด หรือสกร.ร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายสชายุทธ ชัยราช นายอำเภอเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ นายวรรณจักร กุศล ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดให้การต้อนรับ พร้อมด้วยนางพิสมัย ชมภูบุตร ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเมืองร้อยเอ็ด ในนามคณะกรรมการจัดโครงการกล่าวรายงาน การจัดโครงการดังกล่าวเป็นไปตามแนวทางของรัฐบาลที่ได้ประกาศไว้ทุกเพื่อแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันพร้อมทั้งน้อมนำพระราชดำริ พระราชปณิธานและพระราชกรณียกิจ อันเป็นคุณูปการแก่ประเทศชาติและประสบนิกรชาวไทยมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน กิจกรรมภายในโครงการประกอบด้วย นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระราชประวัติและพระราชกรณียกิจ การทำริบบิ้นสีดำแสดงความไว้อาลัย กิจกรรมอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นอาทิการทำขนมไทย ข้าวต้มหัวงอก ภายใต้โครงการขนมไทยไม่สูญหายจากภาคอีสาน การจำหน่ายผักสวนครัวปลอดสารพิษ และผลิตภัณฑ์โอท็อป การนวดแผนไทยเพื่อสุขภาพ มีกลุ่มเป้าหมายเป็นนักศึกษา สกร.ครูและบุคลากรทางการศึกษารวมถึงแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมากประมาณ 300 กว่าคน ภายหลังพิธีเปิดประธานในพิธีแขกผู้มีเกียรติได้ร่วมเยี่ยมชมนิทรรศการ การมอบประกาศนียบัตรให้กับยอดนักอ่านประจำปี 2568 จำนวน 3 คน พิธีปล่อยคาราวานรถตู้และมอบกระเป๋าหนังสือ กิจกรรมหนังสือติดล้อจำนวน 10 คัน ชมนิทรรศการและบันทึกการเรียนอำเภอเมืองร้อยเอ็ด ฐานการเรียนรู้ พระราชประวัติและพระราชกรณียกิจสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ฝึกปฏิบัติการทำริบบิ้นสีดำแสดงความไว้อาลัยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ฝึกปฏิบัติการทำขนมไทยตามโครงการขนมไทยไม่สูญหายไปจากภาคอีสาน ได้แก่หลักสูตรข้าวต้มหัวงอก น้ำอ้อยสด ขนมดอกบัวจิ๋ว ขนมต้ม สลัดโรล และสาธิตการปลูกเห็ดขอนขาว เห็ดนางฟ้า และกิจกรรมต่างๆ ภายในงาน คมกฤษ พวงศรีเคน ข่าวภาพจังหวัดร้อยเอ็ด ภูวนัท แสงงาม PP NEWS THAILAND รายงาน